สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้กันสำหรับชาวพิจิกนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับมีการย้ายดวงดาว2ดวงก็คือดาวพุธและก็ดาวราหูที่มีผลต่อชาวพิจิกนะครับ โดยดาวราหูจะโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพเรือนปัตตนิเป็นตำแหน่งนิจจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีเมษเป็นตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในเรือนอลินะครับ ส่วนดาว พุธนะครับจะโคจรจากราศีกุมนะครับที่เป็นตำแหน่งพันธุเข้าสู่ราศีภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งประนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าผลของดวงดาวนั้นจะมีผลอย่างไรกับชาวพิจิกกันนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรอยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาในตำแหน่งที่ 3 เป็นตำแหน่งมหาอุดเลย ชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นค่อนข้างสูงนะครับ มีความโดดเด่นมีในเรื่องของ พลังงาน energy เหลือล้นเลย ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดเนี่ยได้ตำแหน่งที่สูงสุดในรอบปีทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีในเรื่องของ power energy นะครับ ในเรื่องของการคิดการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต่อยอดพัฒนาที่ดีนะครับ โดดเด่นท่ามกลางสังคม มีหน้ามีตามากขึ้นนะครับ มีในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้โดยการที่ตัวคุณเองนั้นขยันอดทนนะครับ มันจะไปสู่เป้าหมาย สิ่งต่างๆที่เกิดความชัดเจนมากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่คุณต้องระมัดระวังการโดดเด่นของคุณมันอาจจะเป็นภัยให้กับตัวคุณได้ เนื่องจากดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาว เสาร์ที่มันเป็นดาวแห่งการที่เขาเรียกว่าดาวแห่งการมีปัญหากัน เพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเมื่อโคจรกลุ่มกันอาจจะมีความกดดันในเรื่องของสังคม มีความกดดันในเรื่องของญาติพี่น้อง มีการกดดันกันในเรื่องของสภาวะแวดล้อมของตัวคุณเอง เรายิ่งโดดเด่น เรายิ่งถูกคนอื่นกดดัน ยิ่งถูกคนอื่นเขาแบบอาจจะพูดเสียดแทงพูดเหน็บแนมพูดอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ เพราะว่าการที่เราอยู่โดดเด่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเป้านิ่งให้กับคนอื่นนะครับ ที่อาจจะแบบซุบซิบนินทาหรืออาจจะแบบพูดไม่ดีกับเราว่าร้ายกับเรากดดันเราแบบนี้เป็นต้น เรามีโอกาสจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศแต่มันก็แลกมากับความกดดัน แต่บางคนนะครับอาจจะไม่ได้มีปัญหาถึงการหักหลังการมีแทงกันข้างหลังอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นลักษณะของความกดดันตรงที่ว่าเราขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเราต้องไปแบกรับภาระให้กับบุคคลอื่นมากขึ้น เพราะอังคารกับเสาร์เนี่ยมันคือความทุกข์ใจนิดนึงเนาะแล้วก็คิดต่างเห็นต่างกับบุคคลอื่นบ้างอะไรประมาณนี้แล้วเราก็อย่าไปสนใจกับคนอื่นมากจนเกินไปอย่าใช้อารมณ์เพราะดาวประจำตัวเนี่ยขึ้นเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่ามีกำลังแรงที่สุดในรอบปีมันทำให้ตัวคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ใช้ในเรื่องของการแบบพลังงานแบบเหลือล้นเนี่ยที่มี ทำให้เกิดการปะทะคนอื่นนะครับทำให้อาจจะมีการแตกหักกันการเหมือนแบบไม่เข้าใจทะเลาะเบาะแว้งกันจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับมีตั้งปัญหาได้ตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงเรื่องใหญ่โตอยู่ที่ตัวคุณเองจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากแค่ไหน มีดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งสติปัญญาร่วมกุมกับดาวพุธอยู่ในเรือนพันธุถ้าคุณใจเย็นใจนิ่งพอคุณก็อาจจะยังมีปัญหานั้นแก้ไขได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะพังทลายแล้วก็มีปัญหาไปหมดเลยนะครับดังนั้นแล้วชาวพิจิกลัคนาพิจิกถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกดดันคุณรู้สึกว่าคุณเป็นถูกฝ่ายกระทำคุณเป็นคนที่อาจจะแบบอยู่เฉยๆเขาก็มามีปัญหากับเรา คือชาวพิจิกลัคนาพิจิกต้องเปลี่ยน mindset เพราะว่าถ้าคุณไป ตอบโต้กับ ปัญหาสิ่งต่างๆจะไม่จบไม่สิ้นแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือตัวคุณเพราะดาวแห่งความทุกข์มันมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ทั้งครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเตือนแล้วนะครับว่าคนที่ทุกข์ที่สุดจะเป็นตัวคุณเพราะว่าในดวงคุณมันปรากฏว่าคุณจะทุกข์คุณจะยึดติดคุณจะมีปัญหา ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยบางทีแล้วอ่ะ การติดต่อการสื่อสารการพูดอะไรก็มักจะมีปัญหาทั้งที่ตามจริงเราก็อยู่ของเราทั้งที่เราก็ทำตัวของเราแต่ก็มีคนมามีปัญหามาดิสเครดิตมาทำอะไรไม่ชัดเจนกับเราเรารู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเรารู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้องแต่การที่เราไม่ไปตอบโต้ถ้ามันไม่ถึงขีดจำกัดจริงๆก็อย่าเพิ่งไปตอบโต้นะครับปล่อยได้ปล่อยนะครับคำพูดมันอาจจะทำร้ายเราได้ก็จริงแต่ถ้าเราไม่ไปถือสาเราไม่ไปอะไรมากจนเกินไปเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยบางทีนะโพสต์อะไรในโลกโซเชียลเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถูกจับตาถูกเป็นประเด็นถูกเป็นเป้านิ่งนะอยู่เฉยๆก็มีคนแคปไปแล้วก็ไปประจานไปมีปัญหากับคุณได้เพราะมีลูกดวงมาปรึกษาแบบนี้แล้วนะครับมันอาจจะเป็นไปได้แต่มันคงไม่ทุกคนหรอกไม่ต้องกังวลจนเกินไป แค่เวลาโพสต์อะไรเนี่ยพยายามมีขีดจำกัดมี limit อะไรที่มันเป็นปัญหาของบุคคลของตัวเราเองไม่ควรที่จะเอาไปเผยแพร่บนสาธารณะเพราะเขาอาจจะจับประเด็นแล้วไปมีปัญหากับคุณได้ดังนั้นไม่ควรนะครับเนาะ คุณยังมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีได้นะครับโดดเด่นได้นะแต่ควรจะต้องแบบพยายามอย่าเขาเรียกว่าอย่าทำตัวเองให้โดดเด่นจนเกินไปเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของการเงินของชาวพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างการเงินของคุณคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5โคจรไปอยู่ในราศีกุมนะครับร่วมกลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวราพะคุณจะมีโชคมีลาภมีความมั่นคงของชีวิตมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้ความมั่นคงของชีวิตการก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จการมีครอบครัวความสุขความสมหวังแต่มาจากเรือนมรณะที่ไปกลุ่มด้วยในช่วงประมาณ 16-18 มีนาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่ในบ้านใหม่ก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวพุธจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนไปทับดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวคู่เขาเรียกว่าคู่ปฏิสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอยู่ในกับเรือนการงานเนาะกับการเริ่มต้นแสดงว่าชาวพิจิกและการพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนในที่ทำงานมากขึ้นมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับบุตรบริวารนะครับมากขึ้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นมีโอกาสปรับโยกย้ายนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวคุณเองมากขึ้นบางคนอาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลบางคนนะครับการงานมีโอกาสเริ่มต้นใหม่มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์สิ่งดีๆเข้ามากับตัวตนของคุณเองมากขึ้นนะครับคุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นกับในเรื่องของการงานการต่อยอดการพัฒนามีไอเดียมีโปรเจกต์มีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณเองมากขึ้นมีครีเอทีฟนะครับกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ดีแล้วก็มีลูกน้องมีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ อิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับกับดาวพุธเนี่ยร่วมกลุ่มกันตรงนี้ใช่ไหมครับมาจากเรือนการงานด้วยแปลว่าการงานเนี่ยจะมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานตกงานมีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสตรงนี้ส่วนใครที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีโอกาสได้งานใหม่นะครับไปสมัครงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์มีไอเดียมีความคิดสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างที่เราปรารถนานะครับแต่คุณต้องพยายามอดทนอดกลั้นพยายามอย่าใช้อารมณ์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาได้ถ้าคุณรีบเกินไปเพราะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะถึงจุดมุ่งหมายนะครับอย่างปลอดภัยเนาะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงสำหรับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวพันธุใช่ไหมครับโคจรอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 30 มีนาคม หลังจากนั้นเนี่ยดาวราหูจะเลื่อนขึ้นไปที่ภพเรือนอริ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงแรกยังมีโอกาสในทิศทางที่ดีอยู่นะครับมีโอกาสในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะประสบความสำเร็จแต่หลังจากช่วง 30 มีนาคมไปแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านนะครับเรื่องรถเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยจะต้องค่อยๆดูแลรักษาเพราะดาวตรงนี้จะโคจรไปตกเรือนอรินะครับในช่วงประมาณวันที่ 30 มีนาคมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้ยังถือว่าคุณยังสามารถมีแนวโน้มทิศทางของการสร้างหลักปักฐานมีความประสบความสำเร็จได้ดีมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางของ ความสำเร็จเข้าใกล้นะครับมากขึ้นแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกความรักความสัมพันธ์ของคุณคือ ครองด้วยดาวศุกร์เลข6นะครับโคจรไปอยู่ในราศีมังกรเป็นตำแหน่งเทวีโชคร่วมกลุ่มกับดาวอังคารและก็ดาวเสาร์ อาจจะมีความอึดอัดใจมีความทุกข์ใจบ้างนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆแล้วว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวปฐมเกณฑ์ถือว่ามีความโดดเด่นกับความรักความสัมพันธ์มากเลยนะครับมีความรักที่อาจจะตัวติดกันมากขึ้นมีในเรื่องของความสุขความสมหวังมากขึ้นมีในเรื่องของทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นไปในแนวเดียวกันแต่บางอย่างถ้าได้ขัดแย้งก็ขัดแย้งกันไปแบบสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์แปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับการติดต่อการสื่อสารกับคู่ครองคนรักมากเกินไปตัวติดกันมากเกินไปทำอะไรต้องมี safe zone ของตัวเราเองบ้างแล้วก็ต้อง safe zone ของคู่บ้างอย่าตัวติดกันมากเกินไปอย่าแชทกันมากเกินไปในช่วงจังหวะนี้ไม่ได้แปลว่าหมายถึงทั้งปีแต่หมายถึงแค่ช่วงจังหวะของครึ่งหลังเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิด การตัดสินใจการกดดันนะครับหรือการติดต่อการสื่อสารต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหา บางทีเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาแต่เขาอาจจะมีปัญหากับเราเพราะว่าอะไรครับเราอาจจะแบบไปกดดันคู่หรือเราอาจจะมีปัญหากับคู่โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับศาสตร์ชะแปลว่าการติดต่อแปลว่าการสื่อสารหรือแปลว่าสังคมเราไปโพสต์รูปคู่ในสังคมออนไลน์ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น งดการโพสต์รูปร่วมกับแฟนกับคู่ครองคนรักนะครับแล้วก็งดการไปติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนกับญาติพี่น้อง ไม่งั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นความกดดันเกิดขึ้นงดในเรื่องของการคอมมิตกันช่วงนี้ไปก่อนนะครับเพราะคุณกับเขาจะมีปัญหามีความกดดันกันบางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายเรียกร้องหรือเขาอาจจะเรียกร้องเราทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเหมือนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนเขาจะเร่งเขาจะรีบเรานะครับมีปัญหากับเราเกิดขึ้นได้แต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวดาวราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยที่เป็นพินทุบาทในราหูเล็งลัคเนี่ยจะค่อยๆหลบไปที่ราศีเมษในช่วง30มีนานะครับแล้วผ่านพ้นเดือนมีนาไปเนี่ยเมษาอาจจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ไปดังนั้นเนี่ยอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งกับการพิมพ์การแชทนะครับกับคู่ครองคนรักมากเกินไปติดต่อกับคู่ครองคนรักมากเกินไประมัดระวังกับการมีปัญหากับเพื่อนนะครับสังคมกับคู่ครองคนรักอย่าโพสต์อย่าอะไรกับคู่ครองคนรักบนโซเชียลจนเกินไปอย่า นำเพื่อน กับญาติพี่น้องมาทำความรู้จักกับแฟนเราไม่งั้นเราอาจจะมีปัญหากับเขาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่ากดดันเรื่องของคอมมิตเรื่องของการเรียกร้องความสัมพันธ์จนเกินไปเช่นกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณมีโอกาสอยู่แล้วเพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่เดือนนี้เท่านั้นเองนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีเพราะถ้าเกิดคุณรีบคุณเร่งคุณกดดันมีโอกาสจะทะเลาะกันแล้วเลิกลากันได้สูงนะครับก็เตือนชาวพิจิกและลัคนาพิจิกแล้วถ้าคุณอดทนอดกลั้นได้สิ่งต่างๆจะผ่อนหนักผ่อนเบาหรือไม่เกิดเลยก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ